ฝนตก อู้ บั้งนี้ครับพี่น้อง อู้ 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 อู้
นี่นะครับ ทำเหยื่อดักปลาไหลครับ นี่คือเป็นปลานิลนะครับ ปลานิลย่างนะครับ เราจะย่างให้สุกเหมือนเรากินได้เลยนะครับ เราจะนำไปดักปลาไหล นี่ตัวหนึ่งนี่เราจะทำใส่บั้งรันหนึ่งกับสองกระบอกนะครับ แบ่งครึ่งกันนะครับ นี่ครับ ย่างให้มันสุกนะครับ ให้สุก ให้เนื้อปลาสุกเลย เดี๋ยวเราไปใส่กันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC เซฟต๊ะ Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาหายามบั้งรันปลาไหลครับ ใส่ไว้เมื่อวานครับ หมายเฮาครับผม เห็นบ่ครับ หมายเฮาครับ บ่รู้ว่าจะมีแต้มบ่นะครับผมพี่น้อง ใส่ไว้ก็เป็นเหยื่อเฮากันนี่แหละครับ เหยื่อปลานิลย่างคือเก่าครับพี่น้องครับ ดักไว้เมื่อวาน 10 กระบอกครับพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นนำกันเลยครับ ไปครับพี่น้องครับ ไปลองลุ้นนำกันมาครับว่าสิหมานบ่ครับพี่น้อง ลุ้นนำกันมาครับว่าสิหมานบ่ มาครับ เบิ่งบั้งแรกเฮาเบิ่งครับ บั้งแรกบ่มีแต้มนะครับ เก็บครับผม ไปครับ ปลาไหลบ่เข้าเลยบั้งแรก มาครับ เบิ่งหลังที่สองกันครับ เมื่อคืนฝนตก อู้ บั้งนี้ครับพี่น้อง อู้ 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 ปลาไหล อู้ อุ้ย ใส่โลครับ โลแท้ตัวนี้ โอ้ย ยา เต็มพี่น้อง กระบอก เต็มกระบอกเลย อู้ ดูดู อู้ ปลา หนักแฮงครับตัวนี้ โลได้นะครับ อู้ อู้ บ่เคยได้ใหญ่ปานนี้นะครับ อู้ บ่เคยพ้อใหญ่ปานนี้ อู้ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันเลยครับ ว่าตัวนี้มันจักกิโลครับ โอ้ ใหญ่อีหลีครับ ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลีตัวนี้ โอ้ เบิ่งบั้งรันผมครับ ส่ำแขน นี่เต็มบั้งรันเลย โอ้ น่าจะมีกิโลได้ครับ โอ้ย โอ้ ใหญ่แฮง โอ้ ตกใจเลยว่ะ อู้ ตกใจเลยพี่น้อง บั้งนี่ตกใจเลย อู้ เหี้ย ไปครับ เบิ่งหลังที่ 3 กันต่อ อู้ หมายนี่อยู่หั่นนะครับ นั่น แต่ก่อนนั่นผมปักรูปลาไหลนะครับ ผู้ใดติดตามผมเนี่ยจะรู้เลยว่าหมายนี่เป็นหมายหม่องใดนะครับพี่น้อง อู้ เกินคาด โอ้ ตัวใหญ่แฮงอีหลี ก็เกือบเป็นโลครับ อู้ สุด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  เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี้ครับ หลังที่ 3 ครับ เอาเบิ่งเขาบ่ละ หลังที่ 3 มีบ่ โอ้ หลังที่ 3 บ่เข้าครับ ที่ 2 ครับพี่น้อง ผมบอกเลยว่าเป็นกิโลแท้แน่นอน ปลาไหลตัวนี้ อู้ ใหญ่แฮง ไปลุ้นกันต่อครับ โอ้ อู้ ใหญ่อีหลีเด้ครับ บ่ได้เว้าเล่นเลย ใหญ่แฮง ผมมันตกใจเนาะ ไปครับ ไปลุ้นหลังที่ 5 กันต่อครับ อู้ ตกใจเลยนะครับ นี่แหละครับ หมายที่ผมมาปักเบ็ดปลาไหลครับ นี่แหละ นี่แหละ แต่ผมไปใส่บั้งลั่นอยู่นู่นนะครับ ผมคิดว่ามันต้องมีโตอีกแท้นะ มาลุ้นหลังนี้กันเบิ่งครับ หลังที่ 5 ครับ หลังที่ 5 บ่เข้านะครับ ผมบอกเลยว่า <laughs> ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียวคุ้มเลยครับ ได้ตัวเดียวคุ้มเลย บ่เข้านะครับ หลังที่ 6 เฮา ไป ผมบ่รู้ว่าจะมีนะครับ ผมยัดไว้ซื่อๆ นะครับ มาเก็บตกนะครับ เผื่อมันมีโตนะครับ มีบ่มีก็ลุ้นนำกันครับ หลังที่ 7 เฮา ส่งบ่คือเด้ บั้งลั่นยักษ์ <laughs> หลังที่ 7 บ่เข้าครับ มา หลังที่ 8 ผมก็มาดักทิ้งๆ ไว้แล้วครับ พอได้ ถ้ามีโตก็สิได้กินครับ บ่มีก็คือบ่ได้กินนะครับ การดักปลาไหลเฮา นี่ก็บ่มีครับ ปลาไหลฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วครับ เพราะว่าผมมาปักเบ็ดได้ มีแต่ปลาไหลตัวใหญ่ๆ เลย ไปครับ ไปลุ้นอีกสอง ผมบ่น่าจะเคยได้ใหญ่ขนาดนี้ มาลุ้นหลังสุดท้าย แล้วเราก็ไปสรุปยอดกันครับ ตัวใหญ่ปานใดตัวนั้น ได้ตัวเดียวนั่นละมื้อนี้ ฮู้อยู่ เกือบแห้วนะ เอาละ ไป เฮาไปกลับบ้านกัน เราไปสรุปว่าปลาไหลตัวนั้นมันใหญ่ปานใดครับ จักกิโลครับผม ไปสรุปเลยอยู่บ้าน น่าจะเป็นกิโลได้นะครับ ผมบ่เคยพ้อว่ามันใหญ่ขนาดนั้น ผมสันนิษฐานได้ โอ้ ใหญ่แฮงครับปลาตัวนั้น เพราะว่าหยังครับ โอ้ มันเต็มบั้งแล้ว มันเกือบยัดบ่ลงครับพี่น้อง ไป สำหรับมื้อนี้ก็ไปลุ้นกันอยู่พุ้นครับ ไป let's go นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่ง ตัวใหญ่ตัวนี้ อันนี้น่าสิเอาตัวเดียวพอครับ มันได้ตัวเดียว ดู ดู นี่ นี่ครับ ตัวเดียวก็เสียวได้ครับผม โอ้ ใหญ่ครับ นี่ ครับ โอ้ อย่างใหญ่เลยตัวนี้ นี่ นี่ครับ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย ดู เอาครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟต๊ะนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ ดู ดูตัวนี้ ดู ใหญ่มากครับ ดู เกือบเท่าแขนผมเลย